มาสบายดีไหมสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวสอนกำลังสิกินมะม่วงเนาะมะม่วงไข่ไปเก็บเอามื้อเช้านี้เนาะตอนนี้ท้าวมีกา <laughs> ท้าวมีกาเล่นมะม่วงอยู่นี่
เด้อยามาเด้อ
กาทูได้ไหมทูไหนสบายดีไหมสบายดี <laughs> โอ้สบายดีงามเลยสบายดี มาเด้อกินมะม่วงมาสิมาเด้อกินมะม่วงน้ำก้าเด้อมาสิกินมะม่วงน้ำก้าเด้อว่าเลยไหมโอ้ตกแล้วตกตกตกอย่าไปขึ้นเอานะสิตกฮะมะม่วงไข่เนาะมันหล่นบ่าวสอนไปเก็บเอามือเช้านี้ได้เต็มกระตาอามิก้าดึกมะม่วงทิ่มเอ่อไม่กินแล้วมาเตะเลยพูอย่าเตะไหมโอ้ยมันมวยหมักบานได้สิมาเตะฮะว้ายเก็บไปใส่กระเตาะไปไปไป
เก็บไปใส่แต่เก็บเอาออก
เก็บไปใส่ไว้
เก็บเอาออกไปว่า
โอ้ยเห็ดอันนั้นบาทนี่สิได้กินอยู่บ่นี่ความมาดื้อ <laughs> ไปเก็บใส่กระตาไว้คือดื้อพี่ลึกแท้
บ่แห้งเห็ดนะคะ
แหงเว้าแหงเห็ดมีกาเอ้ยเสาเสาเสา
มันสิเตะละ
มันโมยออกบานจะไปเตะโอ้ยซื้อบางบานให้ก่อนสองสองกระเตาะพี่น้องซ้ำสิกินมะม่วงไข่เนาะฤดูนี้เป็นฤดูมะม่วงเนาะมะม่วงบ่อึดบ่ยากมีกล้าเล่นหยังนะเล่นหยังอ่ะที่แม่ที่แม่เพื่อนนะเล่นไหมเออที่แม่อ้ายเอ้ยกินบ่ได้มันเปื้อนตัวนี้ฮะอ่ะกินมะม่วงพี่น้องมะม่วงไข่กำลังสุกกินมะม่วงไข่กับข้าวเหนียวเนาะอันนี้มันข้าวเหนียวพี่น้องพอดีกินมะม่วงบ่สอนลูกแต่เด็กไปเก็บเอาเอาไปซ่าแล้วบ่ทันเขาเจ้า
ทำเมื่อบ้านบ่
กินกับข้าวเหนียว โอ้แซ่บขนาด มันหวาน คักอีหลี สุดยอดพี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยลองลองมาเด้อ มะม่วงธรรมชาตินะมันหล่น สุกคาต้น ถ้ามันสุกคาต้นแล้วหวาน ตัวนี้ยังบ่สุกคักปานใด อืม หลุดมือครับ อืมเจ็บ กินอยู่ทั้งแซ่บหลุดมือโอ้ย นี่พี่น้อง สีมันเป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองคักขนาด เอาอีหลีมะม่วงไข่บ้านเฮา กินกับข้าวเหนียวสุดยอดเลย นี่พี่น้อง ครับครับครับ ข้าวเหนียวนี่ ไปทางใดก็มีแต่มะม่วง โดยเฉพาะมะม่วงไข่นี่หลายบึด สามสิกิน ตัวนี้สุก สุกคักขนาดตัวนี้ นี่สุดยอดเลย โอ้เกือบมีดปาดมือ
เสื้อน้ำแม่ก่อน
อยู่เฮือนเอาลูกพี่น้องเอ้ยไปทางใดบ่ได้เนาะ บ้านเมืองยังล็อกดาวน์อยู่ ย้อนการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า น่ะ
เบิ่งจอย อายืนสี่เหี่ยวก่อนนะ เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
อยู่ลาวเขา มีคนติด ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนแต่ว่าป่วยดีแล้ว ป่วยดีพันพันกว่าคนละ เพิ่นยังสืบต่อล็อกดาวน์ไปอีกฮอดเดือนหก
งาม
ไปทางใดยังบ่ได้เนาะ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงสุดยอด อีกหน่อยนี่ละพอ กินหลายเจ็บท้อง
ของพ่อแม่ของลูกได้ของลูก ของลูกก็งามนะ ปะมันสิผ่านของลูก ของลูกก็งาม งามของไง งาม อืม ลูกเจ้าโคเลย ว่าว่าเป็นทุทุทุ ลูกเอาลูกกินแม่มจะลูกกินแม่มค่ะเจ็บท้อง
แซ่บๆพี่น้องกินบ่หมดซ้ำเนี่ยมันหลายเกินวะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปนี้ครับบ่มีหยังหลายพาพี่น้องมากินมะม่วงเนาะ
จานคุณแม่จาน
สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงเนาะบ๊ายบาย
จานคุณแม่ โอ้